ครับ สวัสดีครับสำหรับแฟนเพจ Daimalaopai ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงที่มาที่ไปของ เพจ Daimalaopai นะครับ เพราะว่าหนึ่งผม ได้รับคำถามเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ อ่าต้องบอกก่อนนะครับเพจ Daimalaopai เนี่ยผมเริ่มทำได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วก็ของทุกอย่างครับที่ผมโพสต์ลงไปในเพจนะครับ ของทุกอย่างไม่ได้ขายนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับว่า บางครั้งเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องชิ้นงานครับ ต้องการโพสต์วางไปเพื่อที่จะได้คำแนะนำจากแฟนเพจ หลาย ๆ ครั้งนะครับได้แนะคำแนะนำคำแนะนำที่ดีๆ จากหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็เอาคำแนะนำนั้นแนะนำนั้นๆนะครับ ไปโพสต์ต่อ ถามว่าทำไมผมมีของโพสต์เยอะครับ ของเป็นหลักหมื่นชิ้นเลย ต้องบอกก่อนนะครับ ผมเพิ่งมาสนใจและก็สะสมของจริงๆเนี่ยได้ประมาณแค่ สองสาม ปี แต่มีความสนใจในเรื่องของเก่านะครับ ของทั้งหมดนะครับ ผมได้รับมาในแง่ของมรดกนะครับหมื่นกว่าชิ้นครับ ใช่ครับหมื่นกว่าชิ้นในในแง่ของมรดกนะครับ แล้วก็ มีแผนครับ มีแผนที่จะในอนาคตเนี่ยภายใน สองสาม ปีเนี่ยจะนำชิ้นงานบางส่วนนะครับ ไปจัดแสดงที่ประเทศไทยนะครับ จะทำพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆครับเปิดให้กับคนได้เข้าชม แล้วก็จะมีเรื่องราวมาเล่าครับ ทุกครั้งนะครับที่ทำคลิปทำอะไรพวกนี้ครับ ผมก็จะเก็บข้อมูลไว้แล้วก็เอาไปตอนจัดแสดงตอนจัดแสดงงานจะได้มีข้อมูลไว้ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลยครับ ต้องศึกษาเพิ่มแบบเยอะๆเลย งานส่วนมากที่เล่ามาครับก็จะเล่ามาจากประวัติที่เราได้ของมานะครับ จากบริษัทประมูล ผมก็ต้องสอบถามจากคนที่เขาให้ของผมมานะครับ ว่าที่มาที่ไปของเป็นแบบไหน มีทั้งลงพื้นที่จริงครับ ศึกษาเพิ่มครับ แล้วก็ ค้นคว้าจากหนังสือของทาง ไม่ว่าจะเป็นทางออสเตรเลียทางทั่วโลกเลยครับ แล้วก็เอามาดู แล้วก็มาดูที่มาที่ไปของของ แล้วก็โพสต์ลงไป ทุกครั้งครับที่โพสต์ลงไปมันจะถูกผิดมีแน่นอนนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับเป็นเป็นการที่ว่าเรามาแชร์และแบ่งปันความรู้กัน ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกคำถามนะครับ แล้วก็ความสนใจที่ว่าอยากจะได้ตัวสินค้าหรือ product ต้องขออภัยด้วยครับ ทางเพจไม่ได้ขายของแล้วก็ไม่ได้ซื้อของ อาจจะมีบ้างนะครับของที่ผมคิดว่าไม่ได้คิดจะเก็บของที่ซ้ำแล้วก็ของที่มีอยู่แล้ว หรือของชิ้นที่ดีมากๆเนี่ยผมจะมอบให้กับทางพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับของออสเตรเลียมอบไปหลายพันชิ้นแล้วครับ แล้วก็ของบางชิ้นที่ไม่คิดเก็บเนี่ย ผมก็จะอ่า ส่งให้กับบริษัทประมูลครับของทางที่ออสเตรเลียนี่แหละครับมี สองสาม บริษัทนะครับที่ประมูลคือปีหนึ่งก็จะทำเป็นไตรมาสประมาณ สามถึงสี่ ครั้งครับ แต่ก็นั่นแหละครับของที่ประมูลไปเนี่ยมันก็เหมือนฝากให้ท่านอื่นก็ดูแลมากกว่า เพราะบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลของงานบางชิ้น แล้วก็คิดว่าเป็นงานซ้ำที่เก็บไว้แล้วก็ ส่งประมูลครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพจ Daimalaopai ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจนะครับ อีกครั้งนะครับ ทางเพจไม่ได้ขายของแล้วก็ไม่ได้ซื้อของครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมีจับชิ้นงานมานะครับ แบบนี้แล้วครับมาเล่าเรื่องราวกันครับ ถึงที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ผิดถูกมีครับ แล้วก็เราสามารถติชมกันได้ครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ